ดีครับ ใต้ต้นสวยๆครับวันที่29 ขึ้นเป็นไงพี่น้องเพื่อนๆ <laughs> โอ้ฝนระดมครับแต่ตี 3ก่อนตี 3อีกครับ มาจบอยู่6 โมงเช้าครับฝนโอ้ตกดีครับตกงาม บ่มีลมครับมีแต่ฝน สาธุนำครับ พี่น้องบ้านเฮา <laughs> ลมบ่มีครับ ฟ้าก็บ่ฮ้องบ่คะนอง ธรรมชาติธรรมชาติฝนตกครับผม ได้ออกมาบ้านสวนยูฟ่าครับนายูโร บ้านสางแป้นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ได้มาเบิ่งเขาครับเขาหลังจากมีน้ำเมื่อคืนนี้ครับ คืนน้ำมาฝนมา ก็สดชื่น ครับ <laughs> เขาป่าก็สดชื่นคือคนครับคนติดน้ำติดฝนก็ โอ้มีกำลังสดชื่นตื่นตนขึ้นมา ผู้บ่เคยมาหน้าก็อยากมาหน้าอยากมาเบิ่ง สิ่งที่ปลูกไว้ออกและบ่ ปลูกบวบไว้ปลูก นั่นนี่นี่ครับบักเดียข้าวโพด น้ำพ่นน้ำนน ครับเพิ่นปลูกไว้ก็ให้ลูกให้หลานได้กินครับได้กินได้ทาน เป็นมะอื้อเอามาปลูกไว้ ประมาณนี้ครับคือวิถีชีวิตของชาว นาครับ ชาวอีสานชาวสกล คนนครก็อยู่จั่งซี้แหละครับผมทำหน้าปี แต่เบิดยุคแล้วครับยุคดำนั่นบ่ค่อยจะมีแล้ว <laughs> มีแต่หวานพี่น้องเอ้ยหวาน ครับบ่ได้หลายคือดำแล้วครับผลผลิตบ่ได้หลายเด้บ่คือ หน้าดำครับ <coughs> เป็นหน้าดำก็ดีกว่ากัน 2-3% นี่ครับ <laughs> ผู้เฮ็ดเป็นก็ได้หลายอยู่เด้ หน้าหวานครับ ได้หลายกว่าดำก็มีเพิ่นว่าโอเคผู้ใดก็สาธุนำ <laughs> ผู้บ่ได้ก็ธรรมดาธรรมชาติ ครับ ผลเป็นสร้างครับผม ผลเป็นสร้าง ได้เนาะพี่น้อง ทางบ้านเบิ่งน้ำกันครับนี่คือหน้าพญาเสนครับ เดี๋ยวลงไปพูนทางถนนเส้นวาริชภูมิดอนเคียง ครับรถก็แล่น ก็ได้ปลูกข่าปลูกตะไคร้ตามเส้นทางนะครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่คือ หัวสิไคร้ ก็ปลูกไว้ก็ได้ ใส่ได้ซอยได้กินได้ทานครับผม <laughs> นี่คือหัวสิไคร้ครับ ที่ปลูกไว้ผมยังบ่งามครับกำลังแตกกอแท่งยอดขึ้นมา เป็นข่าคือกันครับข่ากับปลูก นี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านเฮาครับ ปลูกกินทำกินทรัพย์ในดินสินในน้ำพี่น้องเอ้ย เฮาปลูกเฮาก็มี ได้กินมีผลผลิต พ่อใหญ่เสนก็ได้ปลูก ข่าแหน่ก็บ่หลายครับหัวสิงไคก็บ่หลาย ก็ปลูก ดอกแคครับต้นแค ตอบโจทย์ได้ดีครับดอกแค เก็บผลผลิต เก็บรอบปีครับ เพิ่นสิพักอยู่บางเดือนหนึ่งครับ พัก บ่แทงดอกหลังจากนั้นก็แทงตลอดครับ เก็บผลผลิตตลอด พ่อใหญ่เสนเก็บ มาเช้าเก็บแต่เช้า บ่แล้วก็เข้าบ้านก่อน ไปวัดจังหันประมาณนี้ครับ หลังจากออกจากวัดก็มาเก็บอีก ไปส่งลูกค้า <laughs> ก็ ตอบโจทย์ได้ดีครับ2 ปีแล้วครับผม ที่ได้ผลผลิตเป็นคือดอกแคครับ ปลูกหลายครับปลูกเป็น20ต้นตายแน่ยั่งแน่ <laughs> ต้นใดดีก็ดอกหลายแท่งดอก ประมาณนี้ครับ ได้ขวบปีแน่2 ปีแน่ก็มีกำลังปลูกก็มีครับ 3-4 ต้นปลูกเสริมกันไว้ เพื่อเพิ่นใหญ่ กล้าไว้ก็ยังบ่ทันมาลงอยู่ครับ 4-5 ต้นกล้า ครับเมื่อนี้ก็ ทักทายเพื่อนๆ ครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่า ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้อง <laughs> นี่คือความสุข ของคนเฮาอยู่กับบ้านอยู่กับเฮียน อยู่กับไร่กับนาอยู่ต่างสถานที่ครับ อยู่โรงงานโรงหยังก็ตาม เย็บผ้าทำหยังก็ตามเพิ่นก็มีความสุขของเพิ่น ทำกันได้เบิดครับ ทำไปก็ให้เฮ็ดไปก็ให้มีความสุขกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดก็ถือว่าโอเคครับ สิช้าหรือสิเร็วก็อย่ามัน <laughs> เอาแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆ ให้กำลังใจครับทุกคน ปังๆเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอ หยุดไว้เพียงแค่นี้ครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมของพ่อใหญ่ตะเสน มาพ้อกันคลิปหน้าครับ พ่อใหญ่ตะเสนสามี กำลังใจเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นำไร่นำนาไปนำวัดนำวานำบ้านมีเบิดครับ พ่อใหญ่ตะเสนไปผู้มอง <coughs> แต่ว่าเนื้อหาบ่ปานใดดอกครับผมก็ยัง เด็กใหม่ <laughs> วางสิซะ มือใหม่ครับมือใหม่เฮ็ดไปเบิ่ง เพิ่น มือเพิ่นเฮ็ดก่อนวะ สิว่าจังไดครับผมว่าบ่เป็นผมคุยบ่เป็นเว้าบ่ค่อยเก่ง เอาไปตามภาษาผมผมก็เฮ็ดไปผมบ่ท้อแท้ดอกครับ <laughs> พี่น้องก็อย่าท้อแท้ครับผมสู้สู้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ